ไหน โอ้โห มีหมูด้วยเหรอ
แบ่งคุณตาคุณยายมาหยินแล้วก็แสน
ได้เลย
ทำไมมันเต็มมาชีสทำไมชีสมันเต็มมาแม่ทำไมกันซีโน่เลโอมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับพี่โน่สวัสดีครับเลโอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาที่ไหนกันครับ
โลตัส
วันนี้ป้าเอ๋จะตามใจพี่ชิโน่กับน้องเลโอ1 วันนะครับ ดีไหมครับ
ดี
งั้นเราเข้าไปในโลตัสกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน เคเอฟซี ใช่ไหมครับ
ใช่
รอซื้ออะไรครับ
ไอเค้ก
เค้ก
ใช่
เอากี่แท่ง
เอาหกแผ่น
6 แท่งเลยเหรอ
โอ้ยอย่าเพิ่งสั่ง เอาอันนี้อันนี้ เอาอันนี้เอาหนึ่งอันหรือว่าสองเรโอเอาสองอันเอานี้เรโอเอานี้นี่ หน้านี้โอเอาสีขาว
เดี๋ยวเอาสีขาวหนึ่ง
แล้วก็เอาท็อปปิ้งแบบนี้ด้วย อ๋อเนี่ยเอาท็อปปิ้งแบบเนี้ย
อันไหน
เนี่ยท็อปปิ้งแบบนี้แล้วไม่ใส่อันนี้เหรอเนี่ย ไม่ก็ไม่เอา เสร็จยังเนี่ย
รอก่อนครับซีโน่เร็วครับไปยืนรอข้างนอกครับ
มาอยากมานี่
ได้แล้วครับ ไหนขอดูหน่อยครับ น่ากินไหม ไหนเป็นไง
ใส่
เย็นฟันนั่งตรงนี้ก็ได้
อร่อย
อร่อยไหม
ไอ้คนดูของน้องหน่อย
ไหนขอดูของพี่ชิโน่หน่อยครับ
ได้ใช่
ไหน โอ้โห มีหมูด้วยเหรอพี่เขาแบ่งแล้วนะครับห้ามทะเลาะกับพี่ชิโน่อีกนะครับเป็นไงอร่อยไหม เป็นไงรสชาติเป็นไง อร่อยเหมือนกัน
หวานหวานอ่ะ
เอ้าทำไมเป็นอะไรแท่งจิ้มกับไอศกรีมเหรอ เห็นไหมล่ะได้คนละอันแล้วนะ เป็นไงวันนี้
เดี๋ยวไหนจะแบ่งขนมหน่อย
ครับวันอ๋อต่อไปจะแบ่งขนมพี่ซิโน่ใช่ไหมวันนี้คุณแม่ตามใจไหมครับ ตามใจ1 วันใช่ไหม
ถ้ามันเกิดใครตามใจคนนั้น
อ๋อถ้าวันเกิดใครตามใจคนนั้น
เกิดเอาที่ผ่านมานานแล้วอ่ะ ก็ทำตามใจกูหนึ่ง
ใช
ถ้าวันเกิด่ป้าก็ทำตามป้า
ถ้าเป็นวันเกิดป๊าก็ทำตามป๊า1 วันใช่ไหม
ใช่ถ้าวันเกิดแม่ก็ทำตามแม่หนึ่ง
แล้ววันเกิดใครใกล้ใกล้จะถึงเนี้ยวันเกิดใคร
No
วันเกิดพี่ซีโน่
แล้ว
ต้องรอดูวันเกิดใช่ไหมว่าใครจะตามใจใช่ไหม อ้าวช็อกโกแลตหมดแล้วเหรอ หมดแล้ว
อะไรไม่หมด
อันนี้พี่ซีโน่ใจดีให้หนึ่งอันใช่ไหม
ทำไมโอเคบ้างมันไม่อร่อยหรอว่ามัน อร่อย
ซีโน่เลโอตอนนี้เรามาอยู่ตรงไหนเนี่ย
โรงหนัง
โรงหนังเราจะมาซื้ออะไรกันครับ ป๊อปคอร์นใช่ไหม ซีโน่สั่งป๊อปคอร์นเลยครับ อ้าวน้องเลโอไปไหนล่ะ เอ้า คิงคอง
เอาหวาน
เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ อันนี้มินเนี่ยนใช่ไหม
ใช่แล้ว
สั่งเลยครับ เอาแบบไหนดีครับ
เอาแบบนี้
อันนี้รสอะไรนะ
รสชีส รสหวาน
อันเนี้ยรสอะไร
รสชีสชอบรสหวาน เอโอเอารสโอเอารสชีส เอโอเอารสชีสเนาะงั้นเรากินด้วยกันดิกิน
แบ่งกับคุณยาย
สามรสเลยทั้งหมดอ่ะ เอาสามรสเลย เอาสามรสเลยนะ เอาสามรส เอา สามรสหมดนี่เลย
กินไหวเหรอสามรสเลยเหรอ
รสหวานแบ่งคุณตาคุณยายมาอีกแล้วก็นะฉัน
ได้เลย
ทำไมมันเต็มมา กินข่าวไหมทำไมชีสมันเต็มมาแม่ทำไมอันอื่น อันข่าวนะ น้องติดใจไม่น้องติดใจมาก
ถังใหญ่ไหม เป็นไงถูกใจไหม
ถูกใจมาก
ถังใหญ่มาก วันนี้กินหมดไหมครับ <laughs> เดี๋ยวเอาไปแบ่งคุณยายด้วย
อยากเข้าหนัง อยากเข้านะ
อุ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะ Toy Story หรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย น้องซีโน่กับน้องเลโออยากเข้าโรงหนังแล้ว
ต้องจะปิดนะ โอ้
น้องซีโน่น้องเลโอครับฝากกดติดตามช่องด้วยครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่เร็วยูโฟด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ซีโน่เลโอเลโอครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับ